สวัสดีครับสมาชิก มาพบกับผมพี่เบิ้มวัวชนกันเหมือนเดิมสมาชิกนะ เรามาแลคู่ 2 กิโล 2 ขีด วันที่ 18 นี้ ที่สนามชนโคบ้านนาทราย จังหวัดนครศรีธรรมราชสมาชิกนะ คู่เอกพิเศษสุดพบกันระหว่างปอร์เช่กับฮีโร่สมาชิกนะ วัวคู่นี้เป็นคู่ที่น่าแลน่าติดตามอีกหนึ่งคู่สมาชิกนะ สมาชิกท่านใดที่จะเข้ากลุ่มเล่นวัวชนโดยถ่ายทอดสดฟรีตลอดชีพ สมาชิกสามารถกดลิงก์ร่วมกลุ่มที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยสมาชิกนะ เรามาฟังประวัติของวัวคู่นี้แบบย่อๆ กันได้เลยสมาชิกนะ โคลังสาดพลอยพยัคฆ์หรือว่าปอร์เช่นะ น้องใหม่ค่ายโคช้างแก้ว จังหวัดสงขลาสมาชิกนะ ตัวนี้ก็ชนะมาหนึ่งไฟต์นะ ชนะที่สนามชนโคท่าศาลาสมาชิกนะ ตัวนี้ก็ชนประเภทเหลี่ยมดีฝีมือนะ แข้งเขาดี ทิ่มเจ็บสมาชิกนะ ใช้ประโยชน์ดีตัวนี้นะ ส่วนเรามาพบคู่ชนนะ ชนกับโคดุกด้างแสนรักยอดอัศวิน หรือว่าฮีโร่นะ ค่ายโคแสดแดงเพชรมงคลชัยสมาชิกนะ ตัวนี้ก็ชนมาหนึ่งไฟต์เหมือนกันสมาชิกนะ ชนะที่สนามชนโคบ้านทรายขาวมานะสมาชิกนะ ตัวนี้ก็ชนประเภทเดินใช้ประโยชน์ดีนะ เดินจุก พาข้างแข็งแรงแข็งแกร่งนะตัวนี้นะ วัวคู่นี้ก็เป็นวัวดาวรุ่งฟอร์มสดที่น่าแลน่าติดตามอีกหนึ่งคู่สมาชิกนะ เรามาเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่าย วันที่ 18 นี้มีคำตอบแน่นอน ที่สนามชนโคบ้านนาทราย จังหวัดนครศรีธรรมราชสมาชิกนะ สมาชิกท่านใดที่จะเข้ากลุ่มเล่นวัวชนโดยถ่ายทอดสดฟรีตลอดชีพ สมาชิกสามารถกดลิงก์ร่วมกลุ่มที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยสมาชิกนะ ข้อมูลของผมผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วย ขอบคุณครับผม